ช่วยกันรักษาธงไตรรงค์นี้สามสีนี้ไว้ชั่วลูกชั่วหลานตลอดไปครับ
แม่ทัพภาคที่ 2 นำทหารกล้าร้องเพลงชาติไทย ณ ยอดภูมะเขือ ยืนหยัดปกป้องแผ่นดินไทยค่ะ วันนี้กุ๊กกิ๊กขอพาทุกท่านไปติดตามบรรยากาศที่เต็มไปด้วยพลังศรัทธาและความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งชาติค่ะ โดยเมื่อวันที่ 28 กันยายนที่ผ่านมาค่ะ แม่ทัพภาคที่ 2 พลโท บุญสิน พาดกลาง พร้อมผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารี ได้นำเหล่าทหารกล้าเชิญธงชาติไทย และร่วมร้องเพลงชาติ ณ ยอดภูมะเขือ บริเวณชายแดนไทยกัมพูชา อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ การยืนหยัดร้องเพลงชาติไทย ณ จุดยุทธศาสตร์สำคัญแห่งนี้ไม่เพียงแต่เป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับเหล่าทหารนะคะ หากแต่ยังสะท้อนถึงการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของรัชกาลที่ 6 เนื่องในวันพระราชทานธงชาติไทย และเป็นการสดุดีวีรชนทหารกล้าผู้เสียสละเลือดเนื้อและชีวิตเพื่อปกป้องอธิปไตยของประเทศไทยค่ะ โดยแม่ทัพภาคที่ 2 ได้กล่าวย้ำว่าธงชาติไทยคือสัญลักษณ์ของชาติศาสนาและสถาบันพระมหากษัตริย์ ที่รวมใจคนไทยทั้งประเทศไว้ด้วยกัน และขอให้คนไทยทุกคนร่วมกันรักษาธงไตรรงค์สามสีนี้ไว้ ตราบชั่วลูกชั่วหลานค่ะ
ซึ่งธงชาตินี้เป็นสัญลักษณ์ของประเทศไทย ของแผ่นดินไทย แล้วก็เป็นศูนย์รวมจิตใจของพี่น้องคนไทยทั้งประเทศ ซึ่งประกอบด้วยสามสีที่เรียกว่าธงไตรรงค์ ก็คือสีแดง สีขาว และสีน้ำเงิน สีแดงหมายถึงชาติเลือดเนื้อบรรพบุรุษ เลือดเนื้อวีรชนทั้งหลาย ที่สละชีพเพื่อชาติ ซึ่งได้มาถึงแผ่นดินที่เราอยู่นี่ สีขาวหมายถึงหลักคำสอนศาสนา ความใสบริสุทธิ์ หลักธรรมที่เราจะต้องดำเนินชีวิตไปในทางที่ถูกต้อง สีน้ำเงินหมายถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ที่ท่านได้เสียสละ ความส่วนตัวของท่านเพื่อดูแลคุ้มครองลูกหลานคนไทยทั้งประเทศให้เย็นเป็นสุขมาแต่ช้านานมาแต่โบราณโบราณแล้ว ซึ่งทั้งสามสีนี้รวมอยู่ในผืนธงชาติ
สำหรับ 108 ปีแห่งวันพระราชทานธงชาติไทย คือเครื่องยืนยันถึงความเป็นเอกราชของชาติไทย ที่ไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นของชาติใด และยังเป็นอนุสรณ์แห่งความเสียสละของบรรพบุรุษไทยในทุกยุคทุกสมัยค่ะ และวันนี้กุ๊กกิ๊กอยากเล่าเรื่องนี้ให้ทุกท่านได้รับฟังกันค่ะ เพื่อให้เราได้ระลึกว่าธงชาติและเพลงชาติไทย ไม่ใช่เพียงสัญลักษณ์นะคะ แต่คือเกียรติศักดิ์ศรีและชีวิตของคนไทยทั้งชาติ และตราบใดที่ธงไตรรงค์ยังคงโบกสะบัด แผ่นดินไทยของเราจะไม่มีวันสูญสลายค่ะ
เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย